เอาสายชาร์จแบตมา นะฮะสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกคนเด้อ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะ สวัสดีครับ แป๊บหนึ่งฮะ อ๋อ ทำไมมันกดไม่ได้วะเนี่ย สวัสดีครับ วันนี้มีรุ่นราชาพยัคฆ์นะพี่นะ ราชาพยัคฆ์มาเล่นนะ นะฮะ <coughs> ขออนุญาตปักหมุดแป๊บหนึ่ง ปักหมุดแป๊บหนึ่งนะ อ่า ได้ละ อ่า กดลิงก์เพิ่มเพื่อนตรงนี้ได้ฮะ เปิดกดลิงก์เพิ่มเพื่อนตรงนี้ได้นะ ขออนุญาตปักหมุดแป๊บ นะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ สวัสดีครับ อ่า มาอีกแล้ว ติ๊งติ๊งมาอีกแล้ว <coughs> อ่า กดลิงก์เพิ่มเพื่อนตรงนี้ได้ฮะ เปิดกดลิงก์เพิ่มเพื่อนตรงนี้ได้นะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ สวัสดีครับ มาอีกแล้วพี่ติ้งมาอีกแล้ว นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะฮะ เข้ามาแล้วทักทายกันนะครับ นะฮะ เข้ามาแล้วทักทายกันได้นะฮะ นะฮะ นะ วันนี้มีอะไรมาให้เล่น <coughs>
สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะฮะ เข้ามาแล้วทักทายกันนะครับ
นะ วันนี้มีรุ่นราชาพยัคฆ์มาให้เล่นนะ ยี่สิบลุ้นนะ ยี่สิบลุ้น กระดานนี้เปิด ยี่สิบลุ้นนะพี่นะ เบอร์ละ ห้าร้อยห้าสิบนะ เบอร์ละ ห้าร้อยห้าสิบนะ
เข้ามาแล้วทักทายกันได้นะฮะ
การันตีเนื้อเงินหนึ่งเหรียญนะ ในกองนี้นะ ในยี่สิบลุ้นนี้
อ่าวันนี้มีอะไรมาให้เล่น
การันตีเนื้อเงินหนึ่งเหรียญให้ นะฮะ
นะ
พิมพ์ได้ไหมเอ่ย พิมพ์กันได้ไหม
วันนี้มีรุ่นราชาพยัคฆ์มาให้เล่นนะ
ปิดความคิดเห็นนะ เปิด
ยี่สิบลุ้นนะ ยี่สิบลุ้น กระดานนี้เปิด ยี่สิบลุ้นนะพี่นะ เบอร์ละ ห้าร้อยห้าสิบนะ เบอร์ละ ห้าร้อยห้าสิบนะ การันตีเนื้อเงินหนึ่งเหรียญนะ ในกองนี้นะ ในยี่สิบลุ้นนี้ การันตีเนื้อเงินหนึ่งเหรียญให้ นะฮะ พิมพ์ได้ไหมเอ่ย พิมพ์กันได้ไหม ปิดความคิดเห็นนะ เปิด
นะสวัสดีพี่ๆทุกคนนะ สวัสดีพี่ๆทุกคนที่เข้ามานะ ตอนนี้น้องกำลังปรับจูน ปรับจูนไลฟ์อยู่ นะ
นะสวัสดีพี่ๆทุกคนนะ สวัสดีพี่ๆทุกคนที่เข้ามานะ
อ่า
ตอนนี้
ได้ละ
จู
<coughs>
จูนไลฟ์
อันนี้เป็นเหรียญตัวอย่างนะพี่เด้อ อันนี้เป็นเหรียญตัวอย่างนะ รุ่นราชาพยัคฆ์นะพี่นะ รุ่นราชาพยัคฆ์นะ อันนี้เป็นเนื้อมหาชนวนลงยา จีวรนะ สวยไหมพี่
อ่าได้ละ
สวยๆคมๆนะ
อันนี้มันเหรียญตัวอย่างนะ
อ่าสวยๆคมๆเลยเนี่ย
อันนี้มันเหรียญตัวอย่างนะรุ่นราชาพยัคฆ์นะพี่นะ รุ่นราชาพยัคฆ์นะ อันนี้เป็นเนื้อมหาชนวนลงยา จีวรนะ สวยไหมพี่ สวยๆคมๆนะ
จะแกะให้ดูหน้าเสือพี่
อ่าสวย
นะด้านหลังเหรียญนะ อุ๊ย นะครับ สนใจจองเบอร์ได้พี่สนใจจองเบอร์ได้นะ
หน้าเสือพี่
แอดเพื่อนน้องมาแล้วก็
ด้านหลัง
<coughs> น้องจะส่งอันนี้ให้ ส่งเลขบัญชีให้ นะ โอ้แกะ
นะครับ
แกะไม่สวยเลย
สนใจจองเบอร์ได้พี่สนใจจองเบอร์ได้นะ แอดเพื่อนน้องมาแล้วก็
YouTube เหรอ
อืม
<coughs> น้องจะส่งอันนี้ให้
ใน YouTube
ส่งเลขบัญชีให้ นะ โอ้แกะ แกะไม่สวยเลย
นะฮะ เข้ามาแล้วทักทาย ทักทายได้พี่ เข้ามาแล้วทักทายได้เด้อ ท้าย ท้ายไลฟ์สดเนี่ยจะมีแจก นะ จะมีแจกอยู่ เผลอๆถ้ากระดานแรกผ่านไปเนี่ยผมจะแจกนะ นะ สอบถามได้ฮะ
เข้ามาแล้วทักทายทักทายได้
เบอร์ละห้าร้อยห้าสิบจัดส่งฟรีฮะ
แล้วทักทายได้เด้อ ท้ายท้ายไลฟ์สดเนี่ยจะมีแจก นะ จะมีแจกอยู่ ก็คือถ้ากระดานแรกผ่านไปผมจะแจก
นะ อ่ะ ดูเหรียญจริงกัน อ่ะ นิมนต์หลวงพ่อ
นะ
เหรียญจริงจากซีนนะพี่นะ
คือละห้าร้อยห้าสิบจัดส่งฟรีฮะ
สวยไหม สวยไหมพี่ เหรียญจริงนะ
อ่ะนิมนต์หลวงพ่อ เหรียญจริงจากซีนนะพี่นะ สวยไหม
นะฮะ พ่อค้ามือสั่น ไม่ได้เติม ไม่ได้เติม มือสั่นหน่อย
สวยไหมเหรียญจริงนะ
โอเลขโค้ดก็ชัดเจนพี่หนึ่งสามแปดเจ็ด หนึ่งสามแปดห้าเจ็ดนะ นะฮะรุ่นนี้สร้างดีพี่ สร้างดีสร้างสวยสร้างคมพิธีดี
นะฮะพ่อค้ามือสั่นนะ
นะปลุกเสกพร้อมพิธีใหญ่นะ ปลุกเสกพร้อมพิธีเบิกเนตรองค์หลวงพ่อนะ นะฮะ นะ อันนี้แค่เนื้อมหาชนวนนะพี่โอ้โหถ้าเนื้อเงินเนี่ย คมกว่านี้
แปดห้าเจ็ดนะ รุ่นนี้สร้างดี
<coughs> นะฮะ
สร้างดีสร้าง
เบอร์ละห้าร้อยห้าสิบพี่เบอร์ละห้าร้อยห้าสิบนะ
เสกพร้อม
การันตีว่าปิดเข้ามาแล้วจะได้รับพระหนึ่งคนละหนึ่งเหรียญไปก่อน
นะฮะ
นะ แล้วอีกสิบเหรียญเรามาลุ้นกันนะพี่นะมาลุ้นเลขโค้ดนะเลขโค้ด
นะพี่โอ้โห
เลขโค้ดคือเลขอะไร เลขที่เขาเอาไว้รันเหรียญว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญที่เท่าไหร่นะพี่นะ
เบอร์ละ
เนาะเนี่ย
ห้าร้อยห้าสิบเบอร์ละห้าร้อยห้าสิบ
เหรียญเนาะ เฮ้ยเลขโค้ดเนาะ
การันตีว่าปิดเข้ามาแล้วจะได้รับพระหนึ่งคนละหนึ่งเหรียญไปก่อน
นะ เลขโค้ดฮะ
แล้วอีกสิบเหรียญเรามา
เราจะลุ้นเลขโค้ดเนี่ยเลขท้ายเนี่ยพี่คือเลขที่ลงท้ายเนี่ยตัวสุดท้ายเนี่ย อันนี้ลงท้ายเลขเจ็ดใช่ไหม สมมติว่ามีพี่ท่านหนึ่งปิดเข้ามาเบอร์เจ็ด อ่าปิดเข้ามาเบอร์เจ็ดเนี่ยพี่ได้ไปแล้วหนึ่งกล่อง พี่ได้ไปแล้วหนึ่งกล่อง แล้วเปิดมาอีกเหรียญหนึ่งพี่ได้ อันนี้ลงท้ายเบอร์เจ็ดนะพี่ได้ไปอีกอ่ะ
เราจะรู้เลขโค้ด
<coughs> เปิดมาอีก
ที่ลงท้ายตัวสุดท้าย
เบอร์ออกเบอร์เจ็ดอีก เปิดเนื้อเงินมาเนื้อเงินออกเบอร์เจ็ดอีกโอ้พี่คุ้ม
ปิดเข้ามาเจ็ดที่ได้
นะ ได้สองเหรียญก็ถือว่าคุ้มแล้วพี่เพราะว่าน้องฟรีส่งให้พี่ อ่าจะส่งฟรีให้นะ จะส่งฟรีให้เด้อ นะเปิดยี่สิบลุ้นนะ เปิดยี่สิบลุ้นนะพี่นะการันตีเนื้อเงินหนึ่งเหรียญนะฮะ
เบอร์ออกเบอร์เจ็ด เบอร์นั่งเงินมานั่งเงินออกเบอร์เจ็ด
นะครับ อันนี้เป็นเหรียญตัวอย่างเนาะ
เพราะว่าน้องซื้อส่งให้ นะส่งฟรี
อืม
ส่งฟรีให้เด้อ นะเปิดยี่สิบนะ เปิดยี่สิบนะพี่นะการันตี
นะเก็บเข้าซิม นะเรียบร้อย สวยงามดิ <coughs> นะฮะเข้ามาแล้วสอบถามได้ฮะเข้ามาแล้วสอบถามได้นะพี่นะ ทำอะไร ปวดหลังมั้ยนะขึ้นไปนั่งดีๆนะสวัสดีพี่ๆทุกคนนะสวัสดีครับ
เข้ามาแล้วสอบถาม
สอบถามได้นะพี่นะสอบถามได้นะ นะ รุ่นนี้เป็นรุ่นอะไรรุ่นราชาพยัคฆ์นะพี่ ปิดเข้ามาแล้วหนึ่งเบอร์สมมุติว่าพี่เลือกเบอร์สองนะพี่ปิดเข้ามาปุ๊บพี่จองเบอร์ไว้ก่อน จองเบอร์ไว้ก่อนนะคนคนเต็มกระดานเนี่ยคนจองครบทุกเบอร์ ถึงโอนตังให้ผมนะ ถึงไปโอนตังให้ผม จากนั้นเข้ามาในไลฟ์สด อ่า เข้ามาในช่องผมนะ ผมก็จะแจกก่อน คนละเหรียญนะ สิบเบอร์สิบเหรียญนะ ผมแจกไปก่อนละ แล้วอีกสิบเหรียญเนี่ย ฝั่งเนี้ย ฝั่งขวามือค่อยมาลุ้นกันนะ เออ แล้วผมก็ไม่รู้หรอกว่า คืออะไร เหรียญอะไร เนื้ออะไรบ้าง มันจะมีนวะอยู่ด้วย อันปาก้าก็สวยนะพี่ อันปาก้าลงยาเสือนี่สวยมาก นะ อันนี้คือภาพตัวอย่างพี่ เหรียญเนื้อเงินนะ นะ เนื้อเงินทั้งหมดอยู่นี่นะ น้องยังไม่กล้าแกะ นะ น้องก็ไม่รู้ว่าลงยาอะไรแบบไหนนะ มีห้าเบอร์นะ นะ พี่ๆสามารถเลือกได้ว่าจะเอาเบอร์ไหนมาเปิดนะ ในกระดานนี้นะ เลือกได้หนึ่งเหรียญนะ อ่า จะเอาเบอร์ไหนมาเปิดนะ เอาเสียงส่วนมากเนาะ เอามาเปิด อ่า ลุ้นอาจจะเป็นเนื้อเงินลายธงชาติแบบนี้ก็ได้พี่ อาจจะเป็นเนื้อเงินลงยาแดงแบบนี้ก็ได้นะ นะ อันนี้น้องน้องไม่รู้ด้วยว่า เหรียญข้างในมันคืออะไร เพราะมันเป็นซีนเดิมพี่ ซีนเดิมจากวัด ผมไม่สามารถรู้ได้ว่าเนื้อข้างในคือเนื้ออะไรได้บ้าง ลุ้นพวกนี้ผมเอามาเรียงนะ ผม ค่าหมดแล้วนะพี่นะ ผมลืมลงคลิปให้ดู ผมค่าลุ้นหมดแล้ว ลุ้นเนื้อธรรมดา ผมค่าให้หมดแล้ว นะ อันนี้เป็นงาน เหรียญตัวอย่างนะ อ่า เหรียญตัวอย่างงานลงยา เอช จี วอนนะพี่นะ แล้วถ้าลงยาขอบล่ะพี่ ลงยาขอบเงี้ย ลงยาลายหลังหลวงพ่อเงี้ย เป็นลายเสือน่ะ จะสวยขนาดไหนพี่วะ พี่ดูทองแดงลมดำเลย หน้าหลวงพ่อแบบชัดแจ๋วเลย นะ ข้างหลังนะพี่นะ เสือก็คือเสือพี่ เสือคาบมีดหมอพี่นะ ปกติจะคาบมีดใช่ไหม อันนี้คือมีดหมอนะพี่นะ เข้มขลังพี่ นะฮะ ป๋องสุพรรณการันตีนะพี่นะ พระสวยพี่ พระสวยนะ ผู้สร้าง ผู้สร้างระดับประเทศเลยพี่นะ เพราะว่า รายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยน้าป๋องก็เอาไป ช่วยหลวงพ่อเนาะ ทำตามดำริหลวงพ่อสร้างโรงพยาบาล สร้างโรงเรียนวัด อ่า ซื้อรถตู้บริจาคให้กับโรงพยาบาล อุ้ยเยอะพี่หลายอย่างนะ ไม่มีผู้สร้างคนไหนที่ทำได้ชัดเจนขนาดนี้นะพี่นะ นะฮะ ครับ สอบถามเพื่อนเพื่อนไว้ได้พี่นะ เพิ่มเพื่อน ทางไลน์มาได้นะ กดติดตามไว้ได้ฮะ นะ น้องจะมาไลฟ์สดให้พี่ๆดูทุกวันนะ นะฮะ ไม่ซื้อไม่ว่าพี่เข้ามาดูน้องก่อนก็ได้นะ เออ
สอบถามเพิ่มเพื่อนไว้ได้พี่อ่าเพิ่มเพื่อน ทางไลน์มาได้นะ ตามมาได้
<coughs> นะฮะ
น้องฟรีเข้ามาดูน้องก่อนก็ได้นะ เออ
พี่เบอร์ละห้าร้อยห้าสิบเปิดยี่สิบลุ้นพี่เบอร์ละห้าร้อยห้าสิบเปิดยี่สิบลุ้นนะพี่ส่งฟรีนะฮะส่งฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มครับ อ่ามามาพี่มา
โอ้ย
สอบถามได้เด้อ เอาพี่มา มาช่วยป้าปาเนี่ยมา พอสั่งกับป้าคือเป็นหนังเรื่องไป
เบอร์ละห้าร้อยห้าสิบเปิดยี่สิบลุ้นพี่เบอร์ละห้าร้อยห้าสิบเปิดยี่สิบลุ้นนะพี่ส่งฟรีนะฮะส่งฟรี
มันปวดหลัง นะพี่นะ สอบถามได้เด้อพิมพ์พิมพ์ได้สอบถามได้นะ
คนดู
มามาพี่มา สอบถามได้เด้อ มาช่วยป๊าป๊า
นะ
หลังบ้าน
สอบถามได้ครับสอบถามได้
ได้เด้อ พิมพ์ได้สอบถามได้นะ
นะ คุยกันได้พี่คุยกันได้ไม่จำเป็นต้องคุยแค่เรื่อง พระหรอกคุยหลายๆเรื่องได้ฮะนะ
อืมไลฟ์สด
อ่ะ
สอบถามได้ครับสอบถามได้ นะ คุยกันได้พี่
เขาเห็นเลย
คุยแค่เรื่อง
เอาแสงหน้าจอขึ้นหน่อยดิ
พระคุยหลายๆเรื่องได้ฮะ
เขาก็เห็นข้างบนเนี่ยเออ นะสอบถามได้ฮะสอบถามได้นะเล่นยังไงอะไรยังไงนะ เหรียญตัวอย่างนะ เดี๋ยวเหรียญนี้ถ่ายให้พี่สาวดู ว่า เป็นแบบนี้
เออ นะสอบถามได้ฮะสอบถามได้นะเล่นยังไงอะไรยังไง
อันนี้เนื้อเนื้อตัวอย่างเหรียญตัวอย่างนะพี่นะ
เหรียญตัวอย่างนะ
อันนี้ทองทิพย์
เดี๋ยวเหรียญนี้ถ่ายให้พี่สาว
ทองทิพย์ลงยาจีวรนะ อันนี้เนื้อมหาชนวนนะพี่นะ มหาชนวนลงยาจีวรนะ ชอบเบอร์ไหนจองมาก่อนได้เด้อ สติกเกอร์น้องลอกขึ้นมาจะได้เห็นหน้าเสือ
เนื้อตัวอย่างเหรียญตัวอย่างนะพี่นะ
นะฮะ
ตอนนี้ทอง
เอาแอลกอฮอล์มาให้หน่อยดิ
ทองทิพย์ลงยาจีวรนะ
มาเช็ดนี่ออกดิ แอลกอฮอล์
อันนี้เนื้อ มหาชนวนนะพี่นะ มหาชนวนลงยาจีวรนะ
เร็ว
ชอบเบอร์ไหนจองมาก่อนได้เด้อ สติกเกอร์น้องลอกขึ้นมาจะได้หน้าเสือ
อ่าสมมตินะสมมตินะ สมมติพี่ปิดเลขเจ็ดเข้ามานะ สมมติมีคนมีคนปิดเต็มแล้วเราก็มาเปิดก็มาลุ้นเลขนะพี่นะ เราก็มาลุ้นเลขเนาะ เลขที่ออก เลขเจ็ดนะลงท้ายด้วยเลขเจ็ดอ่ารับไปหนึ่งเหรียญจ้า ปิดเข้ามาแล้วรับมาเลยหนึ่งเหรียญกลายเป็นสองแล้ว
สมมตินะสมมตินะ
นะเปิดมาอีกจ้า
สมมติพี่ปิดเลขเจ็ดเข้ามานะ
เป็นเลขอะไร
สมมติมีคน คนปิดเต็มแล้วเราก็มาเปิดกันเรื่อยๆ
เฮ้ย ทำไมมันลงท้ายแต่เลขเจ็ดวะ
เลขเดียว
เฮ้ยไม่ใช่เว้ย
เลขเจ็ดนะลงท้าย
อันนี้เลขหนึ่งพี่
รับไปหนึ่งเหรียญจ้า
นะก็ได้แล้วหนึ่งเหรียญเป็นสองนะ
รับไปเลยหนึ่ง
เบอร์หนึ่งก็ได้สองเหรียญแล้ว คือปิดเข้ามาคุณจะได้รับหนึ่งลุ้นไปเลย นะ
เลขอะไร
หนึ่งลุ้นไปเลยเบอร์หนึ่งได้สองแล้ว นะ
ทำไมมันลงท้ายแบบ
เบอร์เจ็ดเออเบอร์เจ็ดก็ได้สองแล้วนะ
เอ้ยไม่ใช่เว้ย อันนี้เลขหนึ่งพี่
และเหรียญนี้
นะก็ได้แล้ว
ลงท้ายด้วยเลข
เป็นสองนะ เบอร์หนึ่งก็ได้สองเหรียญแล้ว คือปิดเข้ามาคุณจะได้รับหนึ่งลุ้นไปเลย
เลขเก้านะพี่เลขเก้าเอาเลขเก้าก็
ลุ้นไปเลยเบอร์หนึ่ง
ก็ได้รับไปแล้วสองลุ้นนะ แต่ยังต้องลุ้นเนื้อเงินกันอีกนะ
เจ็ดเออเบอร์เจ็ดก็ได้สองแล้วนะ
เออยังต้องลุ้นเนื้อเงินกันอีกนะ อ่าสมมติเปิดไปสามแล้ว เนี่ยยังพี่
แล้วเหรียญ
<laughs> พี่ยังต้องลุ้นอีกเนี่ยพี่ได้ไปแล้วคนละสองนะไอ้ไหม
ท้ายด้วยเลข
พี่ยังต้องลุ้นอีกเปิดมาอีกเอา ถ้าเหรียญนี้เป็นเลข
เลขเก้าเนี่ยพี่
เป็นเลขเก้าล่ะ
เก้าเอาเลขเก้าก็
เอาได้ก็ได้อีกเป็นสามอ่ะ
ก็ได้รับไปแล้วสองลุ้นนะ
เอาสามเหรียญแล้ว
แต่ยังต้องลุ้นเนื้อเงิน
เปิดมาอีกเอาเลขเก้าแล้วเอาท่วมแล้วเนี่ยสี่เหรียญแล้วคนเดียวเนี่ย
อ่าสมมติไปสามแล้ว
สี่เหรียญ จ่ายไปเท่าไหร่
เนี่ยยังพี่
จ่ายไปเท่าไหร่ห้าร้อยห้าสิบฟรีส่งด้วย
พี่ยัง เนี่ยพี่ได้แล้วคนละสอง
ฟรีส่งด้วยแล้วได้สี่เหรียญ
เปิดมาอีกเอา
หุย ถูกมากเลยอะนะประมาณนั้นอะ
เป็นเลข เลขเก้าล่ะ
ประมาณนั้นพี่
ได้ก็ได้เป็นสามนะ
นะ
เอาสามเหรียญเลย
สอบถามได้ฮะสอบถามได้นะ
เอาเลขเก้าแล้วเอาท่วมแล้วเนี่ยสี่เหรียญแล้วคนเดียวเนี่ย
ตอนนี้ เสียงดังไม่ได้
จ่ายไปเท่าไหร่ จ่ายไปเท่าไหร่ห้าร้อยห้าสิบ
นะ
ส่งด้วย ฟรีส่งด้วยได้สี่เหรียญ
ลุ้นผมคะมาให้แล้วนะลุ้น
ถูกมากเลยนะประมาณนั้น
นะ
ประมาณนั้นพี่ สอบถามได้ห้าสอบถามได้นะ ตอนนี้ เสียงดังไม่ได้ ลุ้นผมค้างมาให้แล้วนะลุ้น นะ
เอาเขาเอาเนื้อเงินตั้งโชว์เอาเนื้อเนี่ย โชว์ เออ สวยครับ นะเข้ามาแล้วพิมพ์ได้พี่พิมพ์สอบถามได้เด้อ
เอาเอาเนื้อเงินตั้งโชว์ เออ สวย
ไลฟ์ใน YouTube เพจไลฟ์อยู่นี่
นะเข้ามาแล้วพิมพ์ได้พี่พิมพ์สอบถามได้เด้อ
อันนั้นมันจะมีคนนั้นนะไหมล่ะ Facebook อะ ไม่เป็นไร TikTok TikTok ก็เงียบว่ะ ฮะ
แบบยังไม่มีคนเข้ามาดูเลย
นะ Facebook ก็ยิ่ง ไปห้ามหันของเขา
เฟซบุ๊กจนหนับอะ
นะครับ
ลองเลย
สนใจสอบถามได้ฮะ
ลองเข้า TikTok ดูป๊าป๊า ไม่มีคนดู สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆที่เข้ามานะคะ
เธอพูดอย่างนี้สวัสดีค่ะ เล่นเธอมันแข็งเธอต้องเป็นธรรมชาติสวัสดีค่ะ ทำไม
มีพี่เข้ามาดูด้วยหนึ่งคน เปิดลุ้นราชาพยัคฆ์นะคะพี่ เบอร์ละห้าร้อยห้าสิบบาท
ไหนไม่มีคนดู
เปิดยี่สิบลุ้น
ออกไปแล้วของเงินพวกหมด นะสอบถามได้นะฮะพี่ สอบถามได้เด้อ มันก็จะเงียบๆแบบนี้แหละ นะ มันก็จะเงียบแบบนี้แหละ ยังไม่มีคนเข้ามานะคนติดตามน้องยังน้อยอยู่ฝากกดติดตามกดไลค์ให้น้องหน่อยเด้อ นะพี่นะฝากกดไลค์กดติดตามให้น้องหน่อย อืม เสียงทองไหมครับ
จบก่อน มีคนมึง ผู้ชมหนึ่งคน
นะจานโบอีกสักเบอร์หน่อยนะครับ
นะฮะสอบถามได้นะพี่นะ
เจ็ดศูนย์ครับพี่
โอ้ทุนี้ เบอร์เจ็ดร้อย
เบอร์ละเจ็ดร้อยสองเบอร์พัน การันตี เงินทุกกระดาน จะเปิดจักรอบเปิดจักเปิดจักหล่น
ยี่สิบ
ปวด
ไปไปกลุ่มนี้เขา
ไป
อ่ะ ว่างหนึ่ง
นี่มันอะไรที่เสียปะ ให้เขาไล่นาเพจเขา ก็เลยนาเฟซเขา อุ้ย อ๋อเศรษฐีอุดมทรัพย์
อ่ะใครปิดองค์นี้นะครับ เอาไปร้อย
สิบเก้าครับ นะครับ
นะถ้าถ้าไม่มีใครสนใจน้องน้อง